พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้ว
ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ ฉันสามารถแก้ไขได้ค่ะ
ไม่ต้อง ฉันหาคนที่ถูกกว่าคุณแล้ว คุณขอหมื่นหนึ่ง แต่คนอื่นขอแค่สามพัน
ฉันเข้าใจแล้ว นี่คือข้อมูลติดต่อของฉัน ถ้ามีอะไรติดต่อฉันได้เลย
มีคนที่ถูกกว่า ใครจะเลือกคุณล่ะ
แม่ รู้สึกไม่สบาย
กลิ่นในห้องน้ำนี้มันอะไรกัน ที่รักหาอะไรอยู่เหรอ
ฉันกำลังหาข้อมูลติดต่อของป้าอ๋อง ฉันจำได้ว่าเก็บไว้ตรงนี้นะ
คนที่คุณไล่ออกเมื่อครึ่งเดือนก่อน คุณไม่คิดว่าเธอแพงไปเหรอ
อย่าพูดถึงเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ของดีราคาก็สูงตาม แม่บ้านคนใหม่ไม่เอาใจใส่เลย ห้องน้ำเรามีกลิ่นแรงมาก โถส้วมก็เหลืองมาก โอ้ยฉันไม่กล้าใช้เลย เจอแล้ว
เสี่ยวเป่าไม่สบายใช่ไหม ฉันพาเขาไปโรงพยาบาลนะ
โอ้ยไม่เป็นไร หมอบอกว่าไม่มีอะไร แต่เขายังบอกว่าไม่สบาย ฉันเครียดมากเลย
ป้าอ๋อง เข้ามาเลย
ป้าอ๋อง คุณมาแล้ว
ครั้งที่แล้วคุณให้เงินเพิ่ม สองพัน บาท ฉันมาคืนค่ะ
ไม่ต้องคืน ป้าไม่ต้องคืน ครั้งที่แล้วฉันมีท่าทีไม่ดี และเลยความทุ่มเทของคุณที่มีต่อบ้านนี้มาหลายปี ฉันขอโทษ คุณสามารถกลับมาทำงานกับเราได้ไหม
คุณนาย บ้านคุณมีกลิ่นอะไรคะ
ป้าอ๋อง คุณไม่รู้หรอก ตั้งแต่คุณไม่ทำงานกับเรา บ้านเราก็เปลี่ยนไปหมด กลิ่นในห้องน้ำแรงมาก
ห้องน้ำของคุณไม่ได้ทำความสะอาดนานแค่ไหนแล้ว ดูสิมีคราบราเต็มไปหมด จะไม่มีกลิ่นได้ยังไง
แต่ฉันเห็นแม่บ้านคนใหม่ใช้แปรงขัดตลอดนะ ใช้แปรงขัดไม่สะอาดหรอก
ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัททำความสะอาดมืออาชีพใช้กัน โชคดีที่มีมัน ไม่ต้องขัดโถส้วมทุกวันแล้ว ไม่ถึง ยี่สิบ นาที ห้องน้ำก็สะอาดหมดจด แค่ฉีดลงบนคราบสกปรก ทิ้งไว้สักพัก แล้วขัดเบาๆ ดูสิคราบสกปรกที่ฝังแน่นหลายปี หายไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคราบปัสสาวะในโถส้วม คราบน้ำบนกระจก หรือร่องกระเบื้องที่ทำความสะอาดยาก ก็จัดการได้ง่ายๆ หลังทำความสะอาด ยังมีกลิ่นหอมสดชื่น ดีมาก ควรมีติดบ้านไว้
หน้าร้อนมาถึงแล้ว ห้องน้ำมักมีกลิ่นและคราบเหลือง สิ่งเล็กๆนี้ช่วยแก้ปัญหาใหญ่ของฉันได้ คราบเหลืองในห้องน้ำ คุณจะนึกถึงการใช้แปรงขัดแรงๆ แต่ขัดไม่ออก นี่คือคราบแร่ธาตุที่สะสม นานวันจะเกิดแบคทีเรียจำนวนมาก ลองใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากพืชนี้ มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรดอินทรีย์ในนั้น สามารถทำลายคราบสกปรกจากต้นตอ ยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย ฉีดลงบนโถส้วม ฟองหนาจะซึมลึกเข้าไปในร่องและมุมทิ้งไว้สักพักแล้วขัด ล้างด้วยน้ำก็สะอาดหมดจด ยังมีกลิ่นหอมสดชื่น สำคัญคือมันทำความสะอาดล้ำลึก และทำให้พื้นผิวเซรามิกเงางาม อ่างล้างหน้าและกระจกที่ล้างด้วยมัน เหมือนใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำบนกระจกที่สะสมมานาน ร่องอ่างล้างหน้าที่เหลืองและดำ หรือร่องมุมที่ทำความสะอาดยาก แค่ฉีดทิ้งไว้สักพักแล้วขัด คราบสกปรกที่ฝังแน่นก็หายไป
ว้าว จริงๆ แล้วไม่มีกลิ่นเลย หอมมาก คุณซื้อสิ่งนี้จากที่ไหน ฉันจะซื้อตุนไว้เยอะๆ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อได้เลย